เช้าวันถัดมาพระเอกจัดสวนดอกไม้ที่นางเอกชอบพร้อมเตรียมเมนูเนื้อหลายจานเพื่อเอาใจนางเอก นางเอกตื่นขึ้นมาเห็นดอกไม้เต็มสวนก็ตื่นเต้นดีใจถามว่าใครเป็นคนจัดไว้ให้ พระเอกบอกเป็นฝีมือของพ่อบ้านคนใหม่ แต่นางเอกมั่นใจว่าต้องเป็นพระเอกเธอจึงพูดลอยๆพ่อบ้านคนนี้คงถูกชะตากับเธอมากถึงได้เตรียมของโปรดเธอไว้ให้ นางเอกกินข้าวกับเนื้อไปได้นิดหน่อยก็ต้องรีบไปร้านเครื่องแป้งจังหวะเดินออกไปเธอยังตะโกนกลับมาว่าขอบคุณสำหรับดอกไม้ นางเอกเปิดร้านวันแรกยังไม่มีลูกค้าเข้าร้านก็เริ่มเครียดพระเอกแวะมาหาขอดื่มชาแก้กระหายแต่นางเอกก็ให้กินแค่ครึ่ง พระเอกโวยวายบอกว่าเธอขี้งก นางเอกบ่นว่าชาคำเดียวก็มีต้นทุน วันนี้ตั้งแต่เช้ายังไม่มีเงินเข้าร้านมีแต่รายจ่ายเธอร่ายยาวว่าวันนี้จ่ายค่าอะไรไปแล้วบ้างแต่พระเอกมาสะดุดหูที่ค่าจังกอบเหลือ20ตำลึงซึ่ง3ปีก่อนทางการเคยสั่งให้ลดเหลือ2ตำลึงไปแล้ว นางเอกโมโหที่โดนหลอกจะไปเอาเรื่องคนโกงเธอจึงขอร้องให้พระเอกไปเป็นเพื่อน และหลังมาขอพบเซินเหลียงเฉินหัวหน้าพรรคเจียวหลงบอกว่าตนเป็นพ่อค้าเร่ต้องการมาฝากเนื้อฝากตัวพร้อมนำเงิน2กล่องมามอบให้เพื่อเป็นการขอโทษที่บังเอิญไปช่วยนางเอกจนทำให้แผนกำจัดพระเอกต้องพัง นางเอกมาเอาเรื่องหลี่ซ่านที่เก็บค่าจังกอบเกินจริงแต่พ่อค้าหลายคนต่างยืนยัน ว่าค่าจังกอบถูกเก็บ20ตำลึงมานานแล้ว เสมียนหลิวสามารถยืนยันได้แต่เมื่อเสมียนหลิวแสดงตัวเขากลับบอกว่าเก็บค่าจังกอบเพียง2ตำลึงเท่านั้นทำชาวบ้านพากันโวยวายจนพระเอกมาถึงจึงได้มีการตรวจสอบบัญชีและได้พบว่าเสมียนหลิวโกงค่าจังกอบจริงโดยส่วนต่างนั้นถูกจัดส่งให้กับพรรคเจียวหลงไว้ปราบปรามโจร พระเอกตัดสินใจไปพรรคเจียวหลงเพื่อหาความจริงต่อไป ระหว่างเดินออกจากท่าเรือ พระเอกบังเอิญได้ยินหญิงชาวบ้านพูดคุยว่านางเอกมีหน้าตาคล้ายกับคุณหนูจี้ทำพระเอกเกิดความสงสัย เมื่อเดินทางถึงพรรคเจียวหลง หัวหน้าพรรคยอมรับว่าได้รับเงินค่าส่วนต่างจังกอบจริงและเป็นเงินที่ทางการจ่ายสนับสนุนเรื่องที่เขาช่วยปราบปรามโจรโดยไม่ได้ผ่านบัญชีของทางการ พระเอกจึงให้นางเอกช่วยตรวจสอบบัญชีของพรรคแทน จากการตรวจสอบนางเอกพบว่าบัญชีของพรรคไม่ถูกต้อง มีการลงบัญชีด้วยยอดที่สูงกว่าความเป็นจริงถึง 5,000 ตำลึงพระเอกสั่งให้นำเงินทั้งหมดมาคืน หัวหน้าพรรคทำทีจะต่อต้านแต่สุดท้ายก็ต้องยอมทำตามและพากันคิดหาเงินไปคืนทางการด้วยการปล้นเรือหวนสมุทร ด้านอาลางเจาะจงมาพบกับเฒ่าแก่หวงหนึ่งในสมาชิกพรรคเจียวหลงซึ่งเปิดกิจการโรงรับจำนำ ต่างจากสมาชิกคนอื่นที่มักเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา เถ้าแก่หวง กังวลว่าอาหลางต้องการอะไรกันแน่ แต่เมื่ออาหลางแสดงสัญลักษณ์ของพรรคชาและเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้รู้เถ้าแก่หวงก็จำได้ทันทีอาหลางผิดหวังที่เถ้าแก่หวงเขาร่วมกับพรรคเจียวหลงเถ้าแก่หวงจึงเล่าว่าพวกเขาเหมือนถูกบีบบังคับ ตั้งแต่พรรคชาถูกปราบปรามก็มีเซินเหลียนเฉิงที่รวบรวมคนเก่าๆของพรรคชามาที่ตลาดทะเลแล้วก่อตั้งเป็นพรรคเจียวหลงพวกเขาไม่มีที่พึ่งจึงต้องอาศัยความช่วยเหลือจากพรรคเจียวหลงกันไปก่อน แต่พรรคเจียวหลง มักแอบอ้างชื่อของพรรคชาไปทำเรื่องผิดกฎหมาย อาหลางมาพบกับเถ้าแก่หวงก็เพื่อต้องการให้เถ้าแก่หวงร่วมมือกับตนกอบกู้ชื่อเสียงของพรรคชาขึ้นมาอีกครั้งเถ้าแก่หวงก็ไม่ได้ลังเลตัดสินใจร่วมมือในทันที และทำความเคารพอาหลางในฐานะนายน้อย แต่อาหลางรีบห้ามแล้วบอกว่าเขาไม่ใช่นายน้อยตัวจริง นางเอกนำข้อมูลสถานะครอบครัวของพ่อค้าผู้มีชื่อเสียงและขุนนางในตลาดทะเลมารายงานกับพระเอกตามที่พระเอกเคยมอบหมายให้เธอไปสืบพระเอกมองหน้านางเอกเหมือนตั้งใจฟังแต่ในหัวคิดถึงเรื่องที่หญิงชาวบ้าน บอกว่าเธอหน้าตาเหมือนคุณหนูจี้ นางเอกสาธยายจนจบพระเอกจึงถามว่าข่าวนี้เธอจะคิดค่าจ้างเป็นลูกปัดกี่เม็ดนางเอกบอกให้พระเอกติดไว้ก่อนและขอตัวไปจัดการเรื่องของตัวเองบ้าง กุยไปเดินสวนกับนางเอกเข้ามา แล้วรายงานกับพระเอกพรรคเจียวหลงมีการนัดพบกับลูกน้องที่เรือนจัดเลี้ยงวารี พระเอกมอบหมายให้กุยไปไปคอยสังเกตการหากมีความเคลื่อนไหวให้รีบรายงานทันที นอกจากนี้พระเอกยังถามความคืบหน้าเรื่องฮูหยินใหญ่และคุณหนูจี้ที่ให้ไปสืบแต่เรื่องนี้กุยไปยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมกุยไปเฝ้าสังเกตการที่เรือนจัดเลี้ยงวารี และบังเอิญเห็นนางเอกปลอมตัวเป็นชายเข้าไปข้างใน นางเอกสร้างวีรกรรมเปิดโปงพ่อค้าที่หลอกขายเครื่องสำอางปลอมให้แก่สาวๆจนได้ทำความรู้จักกับเจ้าของร้านและแม่นางสุยแห่งเรือนจัดเลี้ยงวารี นางเอกรีบเสนอครีมให้แม่นางสุยทดลองแม่นางสุยพอใจและรู้ว่านางเอกเป็นหญิงจะกินน้ำหอมที่นางเอกใช้ จึงตกลงที่จะคุยเรื่องครีมกันต่อโดยให้นางเอกไปรอที่เรือนสดับน้ำนางเอกเดินหาเรือนสดับน้ำแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทำให้เข้าห้องผิดกลายเป็นห้องที่คนของพรรคเจียวหลงกำลังคุยกันเรื่องปล้นเรือคนของพรรคเจียวหลงกลัวนางเอกได้ยินเรื่องที่ตนคุยกัน จึงคิดกำจัดนางเอกทิ้งพอดีว่ากุยไป ตามนางเอกเข้ามาตั้งแต่แรก จึงเข้าขัดขวางแล้วเกิดการต่อสู้กับคนร้ายคนร้ายขว้างลูกดอกใส่กุยไป แต่กุยไปหลบได้เป็นจังหวะเดียวกับที่แม่นางสุยเปิดประตูออกมาพอดี กุยไปรีบสกัดลูกดอกไว้ด้วยมือเปล่าทำให้แม่นางสุยปลอดภัยแต่คนร้ายก็ขว้างลูกดอกใส่อีกครั้ง และคราวนี้ก็ไม่พลาดเข้าอกซ้ายของกุยไปเข้าอย่างจังแม่นางสุยช่วยนำลูกดอกออกให้พร้อมช่วยรักษาแผลให้กับกุยไป แต่ลูกดอกมีพิษทำให้กุยไปสลบไปและต้องพักอยู่ที่เรือนจัดเลี้ยงวารี จากการที่ต้องช่วยชีวิตของกุยไปทำให้แม่นางสุยมาพบกับนางเอกไม่ได้นางเอกไม่รู้เรื่องที่กุยไปปะทะกับคนร้าย เธอจึงได้แต่ทิ้งครีมตัวอย่างให้กับเจ้าของร้านแล้วกลับไปที่ร้านเครื่องแป้ง เมื่อกุยไปฟื้นขึ้นก็ได้รับรู้เรื่องราวจากแม่นางสุย ว่าลูกดอกที่คนร้ายใช้เป็นลูกดอกชนิดพิเศษ ที่พวกโจรสลัดใช้กัน กุยไปรีบกลับไปรายงานพระเอกทันทีพระเอกได้ฟังเรื่องราวก็ประติดประต่อเรื่องจนรู้ว่าพรรคเจียวหลงเบื้องหน้าเก็บค่าคุ้มครอง แต่ลับๆสมคบกับโจรสลัดให้ออกปล้นเรือสินค้าที่ไม่ยอมจ่ายเงิน และเป้าหมายของพวกมันในครั้งนี้ก็คือเรือหวนสมุทร พระเอกสั่งเตรียมคนฝีมือดีไว้ให้พร้อมและลาดตระเวนให้ทั่วเน้นคุ้มกันเรือหวนสมุทรด้านพรรคเจียวหลงก็รู้แล้วว่าพระเอกคอยจับตาเคลื่อนไหวของพวกตนแต่ไม่ยอมยกเลิกแผนปล้น เถ้าแก่หวง แอบส่งข่าวการปล้นให้กับอาหลางรู้ อาหลางจึงแฝงตัวเข้ามากับพวกโจรในคืนวันก่อเหตุถ่วงเวลาจนพระเอกมาจับพวกโจรไว้ได้ทั้งหมดพระเอกค้นเรือเพื่อไม่ให้ใครเล็ดรอดไปได้และบังเอิญเห็นสูตรยาครีมลดริ้วรอย และสูตรอาหารอื่นที่มีลายมือเหมือนกับนางเอก ท้ายกระดาษลงชื่อกำกับไว้ว่าจี้ม่าน ตอกย้ำคำพูดของหญิงสาวชาวบ้านที่บอกว่านางเอกหน้าเหมือนคุณหนูจี้ทำให้พระเอกมั่นใจ ว่าตัวตนจริงของนางเอกคือจี้ม่านลูกสาวเจ้าของเรือหวนสมุทรแม่นางซุยแวะมาหานางเอกที่ร้านเครื่องแป้งสอบถามอาการของกุยไป และบอกว่าครีมของนางเอกที่ได้ทดลองนั้นได้ผลดีมาก นางเอกจึงมีความคิดทำให้ร้านของตนเป็นที่รู้จักโดยให้แม่นางสุยมาเป็นพรีเซนเตอร์และรีวิวสินค้าให้กับร้านของเธอแม่นางสุยเห็นเป็นวิธีที่แปลกดีจึงสนใจและรับงานรีวิวจากนางเอก ด้านพระเอกเขาตัดสินใจบอกความจริงกับนางเอกว่าเธอคือจี้ม่านไม่ใช่เนี่ยซางอีพร้อมกับสารภาพรักเธอ แต่เขาไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปคุยต่อหน้าได้แต่รวบรวมความกล้าพูดอยู่หน้าห้อง เมื่อพูดทุกอย่างออกไปจนหมดก็เพิ่งรู้ว่าคนที่อยู่ในห้องนั้นคือมู่ซี พระเอกขู่มู่ซีห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครไม่เช่นนั้นเขาจะจัดการเธอ เมื่อออกมาจากห้องก็ได้พบกับนางเอกที่เดินมาพอดีนางเอกถามว่ามีเรื่องอะไรจะคุยกับเธอหรือเปล่าแต่พระเอกก็ไม่กล้าพูด บอกแต่ว่าไม่มีอะไรแล้วรีบเดินหนีไป นางเอกก็อมยิ้มคิดว่าพระเอกจะสารภาพรักแต่ไม่กล้าพูดเพราะอาย ตั้งแต่แม่นางสุยมาเป็นพรีเซนเตอร์และรีวิวสินค้าให้นางเอก กิจการของนางเอกก็เริ่มขายดิบขายดี ลูกค้าสาวๆต่อแถวจองสินค้าไม่ขาดสาย และก็มีเรื่องให้นางเอกยิ่งดีใจ เมื่อคุณหนูเซียนมาหาเธอทันทีที่ได้รับจดหมายชวนให้มาทำงานที่ร้าน แถมไม่ได้มาคนเดียว ยังมีน้องสาวของนางเอก ซื่อเหวย อีเซียน ร่วมเดินทางมาด้วย แต่เรื่องเซอร์ไพรส์ก็ยังไม่จบ เพราะเมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็ดันเจอเข้ากับอนุเวิร์นจอมมารยา